อืมอืม เอาวางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวแม่เก็บเอง อืม ไว้นั่นแหละ เดี๋ยว สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ ชุบ สักครู่มาอีกรอบหนึ่ง มาอีกหนึ่งรอบนะคะ โอ้โห เต็มจอเลยคราวนี้ <laughs> วันนี้เต็มจอเลย ก็จะไม่มี อืม วันนี้เต็มจอเลย สวัสดีหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์นะคะ อึ๊บ อืม นี่จะใส่ น้ำสักหน่อยหนึ่งก่อน ลืม เอาตากไว้ราวข้างนอกด้วย สวัสดีนะคะ วันนี้ญาติมาอีกรอบหนึ่ง ญาติจะมาทำ ไส้ขนม ไส้ขนมเทียนนะคะ วันนี้จะทำไส้หวาน ยายยาย สวัสดีค่ะ ป้าปูสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ วันนี้ย่าจะมาผัดไส้ ไส้หวานค่ะ พอดีมีมะพร้าว มะพร้าวถึงทึกเนาะ มันก็ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อน พอดีย่าขุดไว้ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ และคราวนี้ก็เลยว่าจะมาทำไส้ขนม ขอบคุณค่ะยาย ขอบคุณค่ะ ย่าก็จะใส่ ใส่น้ำไปนิดหน่อยเพื่อน้ำตาลให้ละลายเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำตาล โอ้ย น้ำตาลก็ เดี๋ยวก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลเนาะ เอ้ย น้ำนิดเดียวพอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ พอดีว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะ อุ๊ย ตันร่วง พรุ่งนี้จะอะไรนะ จะทำขนมเทียน มีไส้หวานด้วย ไส้เค็มด้วย ย่าก็เลยทำ สองไส้พอดีมีมะพร้าว สาม ขอบคุณค่ะ ป้าปูขอบคุณห้าเลิฟห้าไลน์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ น้ำตาล น้ำตาลนี่ย่าก็จะใช้ประมาณ เพราะว่ามะพร้าวมีหนึ่งกิโลเนาะ หนึ่งกิโลกรัม แต่ว่าย่าก็จะใช้ประมาณน้ำตาลครึ่งโลพอ ถ้าโลหนึ่งก็จะหวานเกินไป ถ้าหมดกิโล ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะป้าปู ยินดีที่ได้รู้จักกันนะคะ อ่ะพอละ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวก็จะผัด ผัดไส้เค็ม แต่ว่าอันนี้จะผัดแต่ไส้หวาน ผัดแต่ไส้หวานก็พอ เพราะว่าย่าทำ ย่าก็เคยทำแต่ไส้ ไส้เค็มเนาะ วันนี้ก็จะมาผัดไส้หวาน ค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะ เพราะว่ารู้จักแต่ยายเนาะ เพราะว่ายายอะรู้จักนานแล้ว <laughs> แต่ก็ ยายเขาเป็นคนน่ารัก อันนี้ก็จะให้ ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แม่นิว แม่นิว สวัสดีเจ้า ยายเขาโกอินเตอร์แล้วค่ะ ใช่ใช่ค่ะป้าปุ๊ ยายเขาโกอินเตอร์ แม่นิว แม่นิว วันนี้ย่าจะมาทำไส้อันนั้นไส้บะเป๊า ย่าไม่ได้ทำเมื่อแล้วนะ บอกว่ามันจะเป็นจะได้ พอดี พอดีร้าน ร้านขายน้ำปั่นบะเป๊าอะ พอดีบะเป๊ามันแก่ แล้วมันปั่นมาได้เนาะ เปิ้นก็เลยให้ย่ามา ย่าก็เลยเอามาทำไส้ขนม สาวไทย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่า เพราะว่าย่าก็ไม่ได้ทำนานเนาะไส้อันนี้ ใส่ ไส้หวาน ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน เอาไฟ เอาไฟเบาๆหน่อย ก่อนนะคะ อันนี้ ให้ละลายก่อน อ้วนอีกแล้วย่า <laughs> ของอร่อยเนาะ บางคนเขาก็ชอบไส้หวานเนาะแม่นิวเนาะ แต่บางคนเขาก็จะชอบ อุ้ย บางคนเขาก็จะชอบไส้เค็ม แต่ส่วนมากย่าก็จะชอบไส้เค็ม แต่อันเนี้ย มะพร้าวนี่ใช้ประมาณกิโล กิโลกับประมาณขีดหรือสองขีดนี่แหละ นะคะ จะออกมาเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน แต่มะพร้าวแบบเนี้ย ไส้ไส้ขนมเนี่ย ถ้าถ้าเป็นมะพร้าวแบบว่าแก่จัดก็ไม่อร่อยนะ อ่อนจัดก็ไม่อร่อย เนี่ยต้องมะพร้าวขนาดเนี้ยกำลังดี จะได้ความหอม หอม หอมมะพร้าว หอมน้ำตาลมะพร้าวอีกต่างหาก ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้ป้า ฝากด้วยนะคะ คนไหนที่ยังไม่รู้จักป้าปูเนาะ ก็ป้าปูเขากำลัง ทำใหม่ เพราะว่าเป็นหลานยายเขาเนาะ ไป หาไปตามเขาได้นะ ไปไปกินข้าวบ้านป้าได้นะคะ บ้านป้าปูเนาะ สาวไทย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นิวด้วยนะคะ แบบนี้แหละย่าถึนทึกอร่อย ใช่ใช่ ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบว่าบะป๊าวมันมันแก่แล้วเนาะ มันแก่แล้วแบบบะป๊าวแห้งน่ะ มันมันจะบะลามเนาะ มันจะคือแบบมันจะ หยาบหยาบอ่ะ มันจะเป็นห้องใหญ่บ้านเฮาเป็นห้องเงียบเงียบอ่ะ <laughs> เป็นบ้านเฮาเป็นห้องเงียบเงียบ <laughs> กินแล้วมันก็จะบะลำ แต่ถ้าบะป๊าวแบบเนี้ยมันมันจะกลิ่นลำกว่า มันจะนุ่มแล้วคราวนี้มันจะ อร่อยกว่า โอ้ยไฟก็บึบบึบบับบับ จวนออง สวัสดีค่ะ น้องมืนน้องมืนกวนมะพร้าวแก้วค่ะย่า มะพร้าวแก้วย่าไม่อยากกวนน่ะสาวไทยมันมันไอ้นั้นน่ะ เขาว่ากวนมามันก็ไม่ค่อยมีใครกินเนาะ ย่าก็เลยเอามาทำอันนี้ดีกว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะย่าก็ชอบกินอยู่นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะรอให้เดือดสักแป๊บหนึ่ง ย่าพอดีพอดีมันมีแป้งแล้วก็มีใบตองย่าก็เลยเอามาทำไส้ขนมไปเลย แต่ว่าไม่มีถั่วเนาะแต่บางคนถ้าเขาชอบถั่วลิสงเขาก็จะใส่ถั่ว ขอบคุณนะคะ น้องพรน้องพร ทักทายกันค่ะ ทักทายกัน ฝากบ้านของป้าปูด้วยนะคะ ป้าปูใครยังไม่รู้จักป้าปูก็ไปหาได้นะคะ เพราะว่าป้าปูเขา เขาเปิดบ้านใหม่เนาะ เป็นหลานยายนะคะ หลานยายเล็กนะคะ ไปกินข้าว ไปกินส้มตำบ้านป้าปูได้ ป้าปูเขา <laughs> ย่าทำขนมจอกบอ จ้า ทำขนมจอก เปิ้ลบอกว่าทำขนมจอก <laughs> เออ ตอนแรก ตอนแรกไผ่ถามย่านะว่าย่าทำขนมจอก ย่าก็บ่รู้จักนะ ว่าย่าขนมจอกอันหยัง เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะ ย่าก็ว่าขนมจอกก็คือขนมอันหยังเนาะ ขนมจอก ขนมจอก บ้านย่าถ้าเป็นขนมจอกอะมันจะเห็นอย่างหนึ่ง มันจะเป็น กลวยๆน้อยๆน่ะ ทักทายกันนะคะ ป้าปูเขากำลังมือใหม่หัดทำ แล้วอีกหน่อยก็จะชำนาญละ เพราะว่ามี มี มียายเล็ก มีคุณยายเล็ก อยู่ใกล้ๆเนาะ เพราะว่ายายเล็กเขาฝีมืออยู่แล้ว เพราะว่าฝีมือ ฝีมือเยี่ยมอยู่แล้วยายอ่ะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าทำมะพร้าวแก้วก็ใช้เวลาเหมือนกันนะเนาะ สาวใดเนาะ ก็ แล้วก็อะไรนะ น้ำตาล น้ำตาลด้วย คุณเก๋ คุณเก๋ สวัสดีค่ะ ฝากบ้าน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ป้าปูก็บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ปกติมันมีสองกิโลแหละ ย่าก็เลยทำกิโลเดียว ลองดูก่อน เพราะว่าจะผัดไส้ ผัดไส้เค็มด้วย ย่าก็เลยทำแค่นั้น ถั่วนี่ย่าก็ อันนี้บดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะ จะไว้ผัดทีหลัง เดี๋ยวผัดไส้นี้เสร็จก่อน ไม่รู้ว่า น้ำตาลจะน้อยไปหรือเปล่า ถ้าน้อยเดี๋ยวเราค่อยเติมเอา ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ สวัสดีค่ะ พรพร ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เยอะมากค่ะ ใช่ใช่อร่อยไหมย่าไม่รู้เหมือนกันนะน้องพร น้องพรต้องเป็นคนมาชิมนะว่าจะอร่อยไหม <laughs> ไม่รู้ย่าก็ไม่รู้ เพราะว่าย่าก็ไม่ได้ทำนานนะ ย่าต้องต้องให้น้องพรเป็นคนมาชิม แล้วจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ใช่ไหม แม่นิวแม่นิวช่วยชิมด้วย เดือดแล้วเดือดแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ เวลากวน เพราะว่า กว่าน้ำมันจะแห้งเนาะกว่าน้ำตาลจะแห้งอะไรจะแห้ง ไม่รู้ว่าน้ำตาลน้อยไปหรือเปล่า เคยทำแต่ไส้เค็มนะ <laughs> ถาม ถามแบบ แบบเมาค่ะ <laughs> เซียนเซียนเทาะก็อร่อยนะย่าเหรอ เป็นจะไดเซียนเทาะไม่เคยกิน ยังไม่เสร็จย่าตอบไม่ได้ผ่าน <laughs> ใช่ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอเสร็จก่อนแล้วย่าจะตอบได้ว่ามันอร่อยไหม ให้มันให้มันอันนี้ก่อน น้องพรกะเนาะน้องพรต้องเป็นคนมาชิมก่อน คุณเก๋มามามา แต่ย่าไม่ได้ทำนานมากแล้วนะไส้หวานเพราะไม่มีมะพร้าวเนาะถ้าเกิด บางครั้งอ่ะมะพร้าวอ่ะมัน ถ้ามันได้แพงก็แพงมากเลยนะ มะพร้าวอ่ะ แต่ช่วงนี้ก็ยัง ได้อยู่ยังไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าลงมาแล้วมะพร้าวเริ่มเยอะถ้าช่วงหน้าฝนหน้าฝนนี่แหละ มะพร้าวมันจะเนื้อไม่ค่อยมีแล้วก็มะพร้าวจะแพง แต่ช่วงนี้กะทิรู้สึกว่าจะแพงอร่อยแน่ๆย่า เนาะ มานะคะมานะคะ ทักทายกันนะคะยินดีต้อนรับ ทุกบ้านเลยนะคะขอบคุณสิบห้าเลิฟสิบห้าไลค์นะคะ แป๊บหนึ่ง ต้องให้ข้นๆต้องให้แบบว่ามันน้ำตาลแห้งเลยนะ เพราะว่าจะได้เกาะตัวเนาะ ย่าย่าสงสัยเมา สงสัยเมาไม่โต ไม่โต <laughs> ไปบ้าน ไหนมีแต่ของอร่อยแม่นิวจัด น้องพรเขายังไม่สั่งน้องพรเอามะม่วงไหม น้องหมื่นน้องหมื่นกินไหม หมื่น ตอนแรกย่าก็ว่าจะทำเป็นคลิปนั่นแหละ ย่าก็เลยว่า เออ เอา เอา เอาไลฟ์สดสักแป๊บหนึ่งก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นคลิปอะ พอเราถ่ายเราก็ต้องมาตัดมาต่ออีกอะไรอย่างนี้เนาะ ย่าก็ไม่ค่อยมีเวลา ย่าก็เลยเอาขึ้นไลฟ์เอาสักหน่อย หอมมากเลยนะ หอมมะพร้าว มะพร้าว มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วย แต่ว่าคราวนี้มันแก่เนาะ ย่าก็เขาให้มา ย่าก็เลยมาขูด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  แม่นิวจะลดความอ้วนคงไม่ได้แล้ว ไม่ต้องลด แม่นิว <laughs> เดี๋ยวเสน่ห์ เสน่ห์เขาบอกว่า มีคนเขาบอกว่าอยากได้ผัวอีก <laughs> โอ้ยเนาะ แต่ละคน เริ่มแห้งแล้วเนี่ย แต่ถ้า ถ้าใกล้แห้งย่าก็จะทิ้ง ทิ้งมือไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไหม้ พอไหม้แล้วก็จะไม่อร่อย ไหนมาก่อนไปก่อนนะคะ รสชาติติดเชียนท้อละมุดฟักทองทุเรียนมันเทศค่ะ น้องเศรษฐี อ๋อ เซียนท้อเหรอ เซียนท้อย่าก็ไม่เคยนะ ไม่รู้ว่าเป็นไง ขอบคุณมากนะคะ จนออง ถ้าจะหนาวแล้วเนาะ ทางเหนือนี่ ทางเหนือนี่ก็คือหนาวแล้วเนาะ ทางเหนือทางอีสาน ทางภาคอีสานเงี้ย อากาศเย็น ขนาดที่ย่าก็ยังเย็น เย็นแต่ก็เย็นไม่มากเท่าไหร่ เย็นกำลังดี เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว คุณย่าเปิดไว้ให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะป้าปุ๊ ตามสบายเลยค่ะ ทำเป็นลอยแก้วแล้วกินเหมือนมันเชื่อม อ๋อเหรอคะ อืม ย่าก็ไม่เคยกินนะ เซียนเทาะ เซียนเทาะ เห็นไหมเริ่มข้นแล้ว เริ่มข้นแล้ว ถ้าข้นแล้วคราวนี้มันก็จะอันนี้เนาะ มันจะปั้นได้อะไรได้ น้องพร เอาไหมปลาจินเช้าหนาวกลางวันร้อนมากครับ อ๋อเหรอ อ๋อ จนอองอยู่ปราจีนใช่ไหม อยู่ปราจีนบุรีเนี่ยเหรอ ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ ที่ย่าอยู่ปลวกแดงอยู่อันนี้เนี่ย ปลวกแดงก็เลย เลยจากนิคมอันนี้มาหน่อยเดียวเอง ปิ่นทองอ่ะ เลยปิ่นทองมาหน่อยเดียวเอง ไม่กี่โล เนี่ยข้นละข้นละแต่ว่ารอให้ให้อันนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เกาะกัน ย่ามะพร้าวแก่หรือมะพร้าวเด็ก มะพร้าวกลางๆ เชียงใหม่จะบอก <laughs> ไม่ใช่มะพร้าวกลางๆ ถ้าเด็กก็ถ้าเด็กเกินไปก็ไม่แซ่บ แต่ว่าถ้าแก่เกินไปก็ก็หยาบอีก แต่ว่าอันนี้กลางๆ รุ่นรุ่นเดียวกับย่าเนี่ย <laughs> มะพร้าวรุ่นรุ่นย่าเนี่ยกำลังดี <laughs> หรือรุ่นรุ่นน้องหมื่นเนี่ย รุ่นรุ่นน้องหมื่นเนี่ยกำลังดีเลยนะ <laughs> เจวาเจวาสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับ นี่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 เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวย่าเบาไฟนิดนึง เพราะว่าไฟแรงเกินไปมันจะไหม้เนาะอุ้ยสีน่ากินนะ น่ากินไหมน่ากินไหมทักทายกันนะคะ รุ่นหนูยังเด็กอยู่ โอ้ยเนาะรุ่นน้องหมื่น <laughs> น้องหมื่นยังเด็กอยู่เหรอ <laughs> เอ๊ะน้องพรไปไหนเนี่ย น้องพรหลับทำไปแล้วมั้ง น้องพร น้องพรกับน้องหมื่นนี่ใครใครใครอันนี้เนี่ย รุ่นไหนเนี่ยเออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สิบหก เลิฟ สิบหก ไลค์ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบนนะคะ วันนี้ย่ามาทำไส้หวานนะคะ ขนมไส้ขนมเทียน ไส้หวานค่ะ ไส้มะพร้าวนี่เองเนาะ ไส้มะพร้าว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว น้องพรเขาพันพรเขาหลับทำกินเด็กเป็นอมตะ <laughs> จนออกมากิน อืม อร่อยอ่ะ เป็นเนื้อมะพร้าวก็จะนุ่ม นุ่มหวาน แล้วก็หอม อร่อย เพราะว่า เนี่ยเหมือนย่าบอกกันนะ ถ้ามะพร้าวอ่อนเกินไป ถ้าเด็กเกินไปก็จะ <laughs> ถ้าอ่อนเกินมันก็จะเละ มันจะไม่อร่อย แต่ถ้าแก่เกินไปมันก็จะหยาบหยาบ เนื้อมันหยาบไม่อร่อย อืม อร่อย ถ้าคนชอบหวานนะกำลังดีเลย อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่ง ให้น้ำมันแห้งอีกแป๊บหนึ่ง ไปข้างนอกเพิ่งมาหมื่น อืม ขอบคุณมากนะคะยาย ขอบคุณป้าปูด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอา เอฟ ซี ย่าน้องคุณไปหาป้าปุ๊ก่อน แล้วก็อีกสักสองวันเดี๋ยวค่อยเอา เอาย่าไปก็แล้วกัน เดี๋ยวย่าไปเที่ยวหา เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่ง อีกสักแป๊บหนึ่ง ใส โอ้โห น่ากินมากเลยเห็นไหม ใส น่ากินมากๆ น้องเมิน โอ้โห น่ากินมากเลยนะ น่าอร่อยมากเลย ดูดูดู ให้ดูใกล้ๆดูเนี่ย แบบว่าพอเรากวนเสร็จแล้วมันมัน น่ากินเนาะ เหมือนไส้อะไรนะ เหมือนมะพร้าวแก้วอะสาวไทย สวัสดีค่ะ น้องจ๊กน้องแอน จอจก <laughs> คุณจก ใกล้แล้ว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 ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วแป๊บหนึ่งใกล้แป๊บหนึ่ง ถ้ามันถ้าน้ำมันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่มันก็จะ มันจะบลามเนาะมันจะบอร่อย เดี๋ยวมันจะแฉะถ้ามันแฉะแล้วมันก็จะปั้นมาได้ โจ๊กค่อยว่าเป็นเรื่องค่อยบ่ได้ ลาบหมูเด้ <laughs> เออเมื่อวานน่ะตอนที่เจ๊อะขึ้นไลฟ์ ย่าก็นึกว่าเจ๊ขึ้นไลฟ์อย่างเดียวไม่คิดว่าย่าก็ไม่ได้ไปดูอันนี้เนาะพออันนี้ไปเอ้า พอย่าเลื่อนเลื่อนไปเอ้าเจ๊ว่ามีพรีเมียร์ เอ้ามีตอนไหนย่าไม่ทันเห็นขนาดน้องพรมายังไม่เห็นเลย คุณยายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทักทายกันนะคะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแป๊บหนึ่งขออีกสักสามนาที เสร็จแล้ว เพราะว่าเริ่มง่วนละเริ่ม ข้นละ อืม แป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง อุ้ยน่ากินจัง ถ้าทำเป็นมะพร้าวแก้วได้เลยเนี่ยเนี่ยมันสาวไทยว่า ทักทายกันนะคะจะลบออก มือดันไปกดเป็นพิมพ์อ๋อไม่เป็นไร แต่เจ๊เล่าโอเคอยู่นะ เสียงเจ๊อะ โอเคมากเลย ไม่ต้องไปลบหรอกเจ๊ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ถือว่าไม่ได้ว่าใช้ได้ก็ถือว่าดีอยู่ ตินแรกนึกว่าเป็นเจ๊วาไฟดับ ใช่ใช่ตอนอันอันที่ว่าเจ๊วาเขาขึ้นไลฟ์อ่ะเขาปิดไฟ <laughs> เขาปิดไฟ เสร็จแล้วเห็นไหมข้นแล้วเนี่ย ข้นแล้ว เอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ อืมแค่นี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวย่าจะตักให้อยู่นะเดี๋ยวย่าปิดแก๊สแป๊บหนึ่ง เพราะว่าถ้าไม่ปิดแก๊สเดี๋ยวมันจะไหม้ อืมเห็นไหม โอเคเลย เดี๋ยวย่าจะตักใส่ถ้วยให้ดูนะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยให้ดูถ้าเย็นน่ะถ้าเย็นน่ะจะปั้นได้นะแต่ตอนนี้ปั้นไม่ได้ <laughs> มันร้อน มันร้อน เดี๋ยวย่าจะตักให้ดูโอ้ยใสน่ากินมาก คุณเก๋คุณเก๋ ฟ้าบมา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 ค่ะสาวไทย ผู้บ่าวเบล เจ๊วาเขานอนกอดผู้บ่าว <laughs> เราเล่าเรื่องผีนี่ค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะกี่นาทีละ อ๋อยี่สิบหกนาทีละขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายขอบคุณ น้องจกน้องแอนขอบคุณสาวไทยขอบคุณคุณเก๋ ยายวาดสวัสดีค่ะเจวาขอบคุณนะคะยายวาดยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสิบเจ็ดเลิฟสิบเจ็ดไลค์ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบนนะคะ ทักทายก่อนนะคะ แม่น้องท็อปสวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะแม่น้องท็อปข้าวแช่สวัสดีนะคะ ทักทายกันนะคะทักทายก่อนแล้วเดี๋ยว ย่าย่าให้ให้แม่น้องท็อปกับ กับยายวาดทักทายเพื่อนๆแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็จะได้ลงเนาะนี่ค่ะวันนี้ย่ามาทำ ไส้ขนมเทียนไส้หวานนี่นะคะ ไส้มะพร้าวนั่นแหละเนาะก็คือไส้มะพร้าวนั่นแหละ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเก๋ขอบคุณคุณพรพรขอบคุณข้าวแช่ขอบคุณยายเล็กขอบคุณป้าปู คุณจำลองสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณน้องจกน้องแอนขอบคุณ น้องหมื่น แล้วก็ใครอีก วันนี้วันนี้ทำไส้ขนมเทียนค่ะ คุณจำลองไส้ขนมเทียนไส้หวาน หรือว่าไส้มะพร้าวเนาะนี่ค่ะ วันนี้มาผัดผัดไส้ขนม ไม่ห่อไม่ห่อค่ะ วันนี้ยังไม่ห่อเพราะว่า ห่อพรุ่งนี้น้องมืนห่อพรุ่งนี้ ส่งมากรุงเทพด้วย จ้าคุณยาย แม่นิวขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณ สิบเก้า love สิบเก้าไลค์นะคะ เดี๋ยวย่าก็จะขออนุญาตลงก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไปดูไลฟ์สดคุณจำลองค่ะ เออทำไมย่าไปไม่ถูกเลยล่ะทำไมไปไม่เจอเลยอ่ะยาย คุณจำลอง คุณจำลองไปเม้นให้หน่อยแล้วเดี๋ยวย่าจะไป พอย่าก็จิ้มพิมพ์หาแล้วไม่เจอเลยอ่ะ ย่าจะไปหาหลายรอบแล้วนะ ไปไม่เจอ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย คุณจำลองไปเม้นให้หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวย่าจะไป บ๊ายบาย love love ค่ะ love love นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณจวนอองด้วยนะ bye bye love love ชื่อพันไม่ต้องเอ่ย <laughs>